ขอขอบคุณผู้สนับสนุน ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโซโซโน อยากหุ่นสวยต้องยกให้โซโซโน
กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะฮะกับช่วง
คันปากอยากเมาส์ค่ะ
คันปากอยากเมาส์เห็นอยู่ตรงหน้านะก็คือผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโซโซโน by ขวัญพิรมหลินนะฮะคุณผู้ชมที่มีปัญหาเรื่องรูปร่างน้ำหนักที่มันเกิน คุณหมอบังคับบอกว่าต้องลดน้ำหนักเป็นการด่วนเพราะจะมีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพ พี่ขวัญก็เป็นคนหนึ่งแล้วก็ลูกด้วยเช่นเดียวกันมีปัญหาไขมันพอกตับส่วนลูกนี่ก็มีปัญหาเรื่องของน้ำหนักที่มันเกินโอเวอร์ไปเยอะมากๆเลยทีเดียวนะฮะในในเด็กวัยเรียนนะฮะ
อื ม ค่ะ
คิดสูตรกันสองคนแม่ลูกนะฮะได้มาตัวพรีเมียมทั้งหมด ยี่สิบ ตัว ถ้าเจ้าอื่นก็ ห้า ตัวเต็มที่แล้วนะฮะแต่พี่ขวัญใส่ไปเกือบ ยี่สิบ ตัว เหมาะสำหรับคนสองประเภทในกล่องเดียวก็คือหนึ่งคนไม่มีเวลาออกกำลังกายเขาจะใส่สาหร่ายสีน้ำตาลไปจะ block burn แป้งไขมันนะฮะหรือคนที่อยากจะลดน้ำหนักด้วยการออกกำลังกายตัวนี้เขาจะใส่ L-Carnitine เข้าไปตามที่กฎหมายกำหนดนะฮะเร่งการเผาผลาญทำให้เดินเหมือนวิ่งวิ่งเหมือนกระโดดกระโดดเหมือนกระโดดตบน้องต่อเนี่ยเมื่อก่อนหนักร้อยกว่าโลนะปัจจุบันเนี่ยเหลือหกสิบและปัจจุบันล่าสุดเนี่ยเหลือห้าสิบห้าจนคุณแม่ต้องเอาโซโซโนไปแอบไม่ให้ทานแล้วนะฮะเพราะมันลงไปเรื่อยๆจริงๆนะฮะวันนี้มาแล้วคุณผู้ชมนะเป็นโปรโมชั่นนะฮะต้อนรับปีใหม่ส่งท้ายปีเก่านะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะสำหรับวันนี้ถ้าคุณรับไปเลย สาม กล่องนะคะ แถมฟรีให้ หนึ่ง กล่องทันที เหลือเพียงแค่ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ บาทเท่านั้น สนใจโทรค่ะ ศูนย์ แปด เก้า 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 ห้า หก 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 เก้า ย้ำนะคะ ศูนย์ แปด เก้า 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 ห้า หก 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 เก้า ค่ะ
อ่ะกบสุวนันท์นะกับคุณบรูคนะอยู่เฉยไม่ได้นะหลังไปถูกโยงนะว่าที่มันมีบอกว่ามีดาราท่านหนึ่งเนี่ยมีลูกสองคน
อืม
โดนผัวบีบคอนะฮะ
ใช่
ก็คนก็ก็ไปโยงว่าเป็นกบหรือเปล่าเพราะกบก็ลูกมีลูกสองคนเหมือนกันนะฮะแล้วก็แต่กบกับสามีเนี่ยเขาก็ไม่ค่อยมีข่าวสักเท่าไหร่นะฮะ
อ้อ ใช่ ค่ะ
จนล่าสุดเขาไปเจอคุณกบนะฮะแล้วก็ยังไงต่อฮะ
คือต้องบอกก่อนว่าอยู่เฉยๆก็โดนนะคะ แต่พอโดนไปแบบนี้เนี่ยก็อยู่เฉยไม่ได้แล้วล่ะค่ะสำหรับครอบครัวของนี่เลย นางเอกสาวกบสุวนันท์นะคะ ที่ก็สามีก็คือคุณบรูคดนุพร ตอนนี้เนี่ยทั้งสองคนเขาก็มีลูกสองคนก็คือน้องดาแล้วก็น้องณดล แต่ว่าพอมาโดนเรื่องราวแบบนี้ถูกโยงประเด็นนี้เนี่ยทำให้คุณกบนะคะก็ต้องออกมาเคลื่อนไหว แต่ว่าการเคลื่อนไหวในครั้งนี้ก็คือ การที่คุณกบเนี่ยโพสต์ภาพคู่สามีค่ะ ในวันที่ลูกๆไม่อยู่ตามประสาแม่บ้านอารมณ์ดีๆนะคะพร้อมกับแคปชั่นบอกว่าแมวไม่อยู่หนูร่าเริงเมื่อหนูหนูไม่อยู่กันแม่ก็ร่าเริงบ้างไงคะ ก็เหมือนกับว่าเป็นการสยบนะคะ จบปิ๊งข่าวลือไปเลย เพราะว่าทั้งสองคนนี้เขาก็ยังรักกันดีนะคะ
ยังรักกันดีอยู่นะฮะเขาก็ถามไปหมดแล้วค่ะใครที่มีเขาใช้คำว่าดาราเขาไม่ใช่คำว่านางเอกไง
อื ม อ่าก็จริงแม่
เขาใช้คำว่าดาราเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เป็นคนคนนี้จะต้องไม่ใช่นางเอก ไม่ใช่นางเอกแน่นอนต้องเป็นดาราปกติ
คือถ้าเป็นนางเอกเขาก็จะเขียนว่านางเอกเลยเหรอแม่
นางเอกเลยเขาจะใช้คำว่านางเอกใช่แต่อันนี้เขาใช้คำว่าดาราไง
อ๋อเหรอ แต่ว่าตอนนี้ก็มีหลายคนนะที่เข้าโผล่มีทั้งคุณหนิงปณิตาคุณเป้ยคุณโอภักจิรา
หนิงมีลูกกี่คน
คุณหนิงเขาก็มีลูกแค่ไม่ถึงสองนี่ใช่ไหมแม่คนเดียวเนาะ
คนเดียว หนิงมีลูกคนเดียว
อ๋อแล้วทำไมโดนโยงอะ
ไม่เกี่ยวกับหนิงก็ลูกสองเขาบอกว่าลูกสองหนิงไม่เกี่ยวหนิงมีมีผัวไม่กล้าบีบคอหรอกมีแต่หนิงจะบีบคอผัว นะฮะผัวไม่กล้าบีบคอแน่นอนนะฮะ
<laughs> ค่ะ เป็นเป็นสาวขาโหดอย่างนี้เหรอแม่
เอ อนะฮะแล้วก็ สามีก็ก็โอเคอ่ะแต่จินเขาไม่ใช่คนทำร้ายนะ
เนาะ
ไม่ใช่หรอกอืมไม่ใช่หรอกนะฮะ
ไม่ใช่หรอกเนาะแต่ว่าถ้าเป็นนางเอกก็จะเขียนว่านางเอกเลย
นางเอกเลยเขาจะเขียนเลยว่านางเอกสาวถูกบีบคอ
อ๋ อ
นะเขาไม่เขียนดาราสาวถ้าดาราสาวเนี่ยตัดคำว่านางเอกออกไปเลยนะฮะมาที่คนนี้ดีกว่านะคุณผู้ชมนะฮะหลายคนก็จับจ้องว่าเอ๊ะตกลงเนี่ยเธอกับสามีเธอยังไงอะไรยังไงนะฮะ
อืม ค่ะ
ล่าสุดเมื่อวานเหมือนกันนะเปิดโต๊ะตั้งโต๊ะแถลงข่าวนะน้ำหวานเดอะเฟสนะร้องไห้นะโชว์ใบหย่านะไม่เคยได้สินสอดจากอดีตสามีเลยค่ะ
ออกมาเคลื่อนไหวแล้วนะคะทั้งๆที่ก่อนหน้านี้เนี่ยคุณน้ำหวานเดอะเฟสก็เงียบมาโดยตลอดแต่ว่าน่าจะเป็นเพราะว่าทนไม่ไหวแล้วจริงๆนะคะเธอออกมาแถลงข่าวครบจบทุกประเด็นเลยเธอบอกว่าทุกอย่างที่พูดไปเนี่ยเป็นความจริงทั้งหมดคือถ้าเกิดสรุปรวมๆแล้วนะคะคุณน้ำหวานเนี่ยเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยสถานภาพทั้งคุณน้ำหวานแล้วก็ดรนัทก็คือหย่ากันเรียบร้อยแล้วตั้งแต่ต้นเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยความคิดในเรื่องของการหย่ามีมาตั้งแต่ปลายปีที่แล้วแล้วแล้วก็แยกกันอยู่ทำเรื่องหย่าในช่วงของโควิด
ฮะ
สิบเก้า แต่ที่มันช้าเนี่ยเพราะว่าไฮโซนัทยื้อเอาไว้ก็ไม่รู้ว่าไฮโซนัทเนี่ยเขาทำแบบนั้นทำไม
เขายังรักอยู่นะ
แต่ว่าสาเหตุการหย่าเนี่ยมาจากเรื่องของผู้หญิงที่มีก่อนหน้านั้นนี่แหละค่ะแม่นะที่เคยมีข่าวว่าดรนัทเนี่ยไปกิ๊กกับผู้หญิงคนอื่นเมื่อกลางปีที่แล้วซึ่งเธอก็บอกว่าเธอพยายามอดทนมาตลอดแต่ว่ารุ่นน้องของคุณน้ำหวานเนี่ยมีการส่งข้อความหลักฐานต่างๆเนี่ยเอามาให้ดูว่าดรนัทเนี่ยไปที่ไหนไปเที่ยวกับสาวที่ไหนยังไงบ้างแล้วก็มีหลักฐานเป็นแชทไลน์ด้วยนะคะแล้วตอนนี้เนี่ยจริงๆแม่ของคุณน้ำหวานเขาก็ป่วยเป็นมะเร็งสมองระยะสุดท้ายด้วยซึ่งพอเพื่อนของคุณน้ำหวานเนี่ยมาเล่าให้ฟังบอกว่าดรนัทเนี่ยโทรมาบอกว่าแม่น้ำหวานป่วยเหรอเดี๋ยวก็ตายแล้ว
อ๋อ เอา
อันนี้คุณน้ำหวานบอกนะคะ
อ๋อเหรอ
ซึ่งเขาเขาบอกว่าพอเขาได้ยินแบบนี้เนี่ยเขาโกรธมากเลยแล้วคุณแม่ของน้ำหวานก็โทรมาร้องไห้กับคุณน้ำหวานด้วยก็ไม่รู้ว่าทำไมดรนัทถึงเป็นแบบนี้แล้วก็ไม่เคย support อะไรเลยตั้งแต่แต่งงานกันไปนะคะเหมือนกับว่าคุณน้ำหวานเขาบอกว่าการที่บอกว่าดาราต้องคู่กับไฮโซเนี่ยจริงๆอยากจะบอกว่าทุกอย่างทุกสิ่งที่แต่งงานไปสินสอดเนี่ยไม่ได้อะไรเลยนะคะแล้วก็ในเรื่องของไฮโซแชมป์ไฮโซแชมป์เนี่ยไม่ได้คบซ้อนแต่มาคบกันหลังจากที่ทุกอย่างมันเคลียร์เรียบร้อยแล้วชัดเจนแล้วนะคะเพิ่งจะมาคุยกันตอนรู้สึกว่าหลังโควิด
อ๋อ
สิบเก้า นี่เองค่ะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ใช่การคบซ้อนอย่างแน่นอนค่ะอันนี้คือคุณน้ำหวานเนี่ยก็ออกมาเคลียร์ทุกประเด็นเรียบร้อยแล้วแล้วก็ยืนยันว่าทุกอย่างที่พูดเป็นเรื่องจริง
อืม อืม อ่านะฮะเขาก็โชว์ใบหย่าแล้วก็แสดงว่าสิ้นสุดสถานภาพเรียบร้อยแล้วนะไม่ได้เป็นผัวเมียนะฮะคือเป็นอดีตไปเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม ค่ะ
เขาจะไปคบใครหรือจะไปแต่งงานกับใครหรือว่าจะไป
อืม
มีคนมาจีบเขาก็เป็นเรื่องปกติแล้วเพราะว่าใบหย่าเขาเขาหย่าไปเรียบร้อยแล้วมันหมดสภาพทางกฎหมายไปเรียบร้อยแล้วนะฮะทางด้านอดีตสามีนะฮะดรนัทนะก็ฟาดลงใน
เรื่องของเขาอะเนาะ ค่ะ
ไอ จี Story นะแซะน้ำหวาน เดอะเฟส ค่ะ
ก็หลังจากที่น้ำหวานเขามีการตั้งโต๊ะแถลงข่าวไปนะ ก็ไม่รู้ว่าดรนัทเนี่ยหิวข้าวหรือเปล่า เพราะว่าออกมาโพสต์รูปใน
ทำไมอ่ะ
ไอ จี Story นะคะ เป็นรูปเมนูอาหารหนึ่งค่ะแม่
กุ้งผัดสตอ
กุ้งผัดสตอ น่าอร่อยเนอะ
สตอไม่ใช่สตรอเบอรี่นะฮะคือกุ้งผัดสตอเนี่ยมันจะเป็นกุ้งกะปิผัดสตอ
ค่ะ อ๋อ
กินแล้วมันก็อร่อยแต่เวลาเยี่ยวเนี่ยมันจะเหม็น
เหม็น <laughs> เข้าห้องน้ำต่อทีนี่คือเป็นลมแล้วแม่
นะฮะ
อ๋อ
ก็มันมีความหมายในยะหรือเปล่าเราก็ไม่แน่ใจไม่อยากจะตีความไปนะฮะเพราะว่าคำว่าสตอเนี่ยในความหมายของของของคนปกติเนี่ยมันก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นอาหารทางใต้
ไม่รู้หิวข้าวแหละ อร่อยไหมแม
นะฮะอร่อยมากแต่อย่ากินเยอะนะฮะหนึ่งปากจะเหม็นสองเนี่ยมันจะเหม็นติดตัวไปประมาณ
่ อื ม ทำไมคะ
สองถึงสาม วัน
ค่ะ
นะฮะแล้วก็เวลาฉี่ออกมาเนี่ยมันจะมีกลิ่น
จริงแม่
มันจะมีกลิ่นของสตอเลยนะฮะ
แม่เคยเข้าห้องน้ำต่อคนที่เขากินสตอมาไหม
ไม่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 เคยโดนแต่ว่าแม่แม่แม่เคยแม่เคยกินสตอเนี่ยแบบกุ้งผัดสตอมีอยู่ช่วงนึงคือไปที่หาดใหญ่แล้วก็
ไม่เนาะ ทรมานนะหนูเคยอะ อ๋อ
ร้านนั้นก็ทำกุ้งผัดสตออร่อยมากแล้วก็สั่งมาสองจานเลยเนาะ
อืม
แล้วกุ้งเขาเป็นกุ้งตัวเบ้อเร่อเลยกุ้งเหมือนในจานอย่างนี้เลยแต่ว่าสตอเขาใส่ไม่ได้เยอะขนาดนี้นะฮะ
หุย น่ากินจัง อ่า
คุณผู้ชมเชื่อไหมทีแรกเราเป็นคนไม่กล้ากินนะของพวกนี้เรามีความรู้สึกว่าเราไม่เราไม่รู้ว่าว่ามันมันกินกันได้เราไม่ได้ดัดจริตนะฮะ
ค่ะ อ่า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 
กุ้งกะปิสตอแล้วก็มันแปลกๆแต่ว่าชิมไปวันนั้นแหละ
อ่า
ฉันเอาสูตรฉันเข้าไปในยูทง YouTube เลยมาทำกินเองที่บ้านเลย
แม่เป็นคนใต้ด้วยนี่
มาใช่แต่ว่าไม่เคยกินเพิ่งจะมาได้กินเมื่อสี่ห้าปีที่ผ่านมา
อืม เอาเหรอ อ้าวนึกว่าคนใต้นี่คือเขากินมาตั้งแต่ไหนแต่ไร
สตอเนี่ยกินกับแกงส้มแกงไตปลา
อ่าอ่า อ๋อ
นะฮะแต่ว่าเราไม่เคยกินกุ้งผัดสตอเขาบอกอร่อยอร่อยเราก็ลองชิมเฮ้ยอร่อยว่ะ
อ่า อ๋อ เอาไปทำเองเลย
เลยก็เลยเอาไปทำเองอร่อยมากด้วย
เออเลิศ
มันจะมีสตอผัดพริกแกงกับกุ้งนะฮะ
อืมค่ะ
แล้วก็กุ้งผัดสตอกะปิถ้าเกิดจะให้อร่อยต้องกุ้งผัดสตอกะปิ
อืม อื
จะอร่อยมาก
ม หุยแม่พูดแล้วแบบหิวเลยอะ
แต่ต้องระวังนะฮะเวลาฉี่เนี่ยนะฮะมันจะมีกลิ่นแล้วก็มันจะเหม็นประมาณสามวันสามวันนะคะเพราะฉะนั้นต้องแปรงหลังจากทานสตอเสร็จจะต้องแปรงฟันนะฮะ
ค่ะ เออ นอกจากสตอแล้วมันมีอะไรอีกนะแม่ที่มันเหม็น
ลูกเนียง
ลูกเนียงก็เหม็นใช่ไหม
ลูกเนียงไม่ไม่ไม่ค่อยชอบเฉยๆมันฝาดฝาดๆไม่กินกิน
แม่ไม่กินใช่ไหม แล้วผักชะอมล่ะ
ชะอมทาน
แล้วเหม็นไหม
เบากว่าสตอ
ยังยังดีกว่าสตอ
แต่ว่าอย่ากินเยอะเพราะว่าชะอมถ้าทานเยอะจะเป็นร้อนใน
เอาเหรอแม่
ใช่ชะอมทานเยอะมันจะเป็นร้อนในมาสคาร่าเคยกินกุ้งผัดสตอไหมคะ
อ๋อ
กินกี่จาน กินหมดจานเลย
ตอนอ้วนๆต้องเน้นว่าตอนเมื่อก่อนตอนอ้วนๆแสดงว่าตอนนี้ผอม
กินสวาปามกินไปเยอะแล้วเยี่ยวเป็นไงลูก ไอ้อีบ้า
<laughs> มันต้องได้กลิ่นสิเพราะกลิ่นมันแรงเนาะแม่เนาะ
มันต้องได้กินมันจะมันจะตีขึ้นมาเลย
เออแต่เดี๋ยวนี้เขาผอมแล้วนะ
นะฮะกิน เขาผอมแล้วเพราะเขาเป็นโรคร้ายนะฮะ
เออ อุ้ยโรคอะไรแม่
ฮะโควิด
โรคอะไร เอ้าเป็นโควิดแล้วมาทำงานเหรอ
เป็นโควิดนะฮะเออนะฮะเป็น
ค่ะเดี๋ยวบริษัทถูกสั่งปิดแล้วแม่
เออเป็นโควิดโคที่แปลว่าวัวค่ะนะฮะเออ
อ๋ออ๋ออ๋อโคที่แปลว่าวัว
โควิดนะอีนี่เป็นนะฮะ
ค่ะ
ก็ไม่รู้นะฮะมันก็มีคำว่ากุ้งผัดสตอมันก็มีความหมายในยะ ถ้าเป็นถ้าเกิดเป็นเมนูอาหารก็ตีเป็นเมนูอาหารแล้วก็ไม่ว่ากัน
อาจจะหิวข้าวอืม
เออแต่ถ้าเกิดไม่เคยโพสต์ขึ้นมาแล้วบอกกุ้งผัดสตอขึ้นมาอย่างเงี้ยก็แสดงว่า หมายความว่าเป็นคนตอไง
เป็นคนตายเหรอแม่เออ <laughs> หลายคนเราก็คิดอ่ะ
แต่เขาไม่ได้ระบุชื่อนี่เขาไม่ได้ไปแท็กหาใครนี่เขาไม่ได้แท็กหาใครเขาอาจจะพูดอยากจะกินหรืออาจจะ
ไม่ไม่ ไม่ได้แท็ก จังหวะมันพอดีกันเนาะ
มีความหมายในยะว่าอย่าตอให้เยอะอ
อ๋อเหรอจังหวะมันพอดีกันจังเลยอ่ะค่ะ
ืม นะฮะ อ่ะนะคุณผู้ชมนะฮะเดี๋ยวช่วงนี้นะฮะคุณผู้ชมจะทานเยอะขนาดไหนมันก็มีปัญหาเรื่องรูปร่างหมดนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมานี่เลยนะผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโซโซโน by ขวัญพิลมหลินนะคุณผู้ชมนะฮะต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าใครที่อยากจะดูแลรูปร่างจริงๆนะฮะ
อืม
ให้ทานโซโซโนโซโซโนเนี่ยคนที่เพื่อนที่เพื่อนที่อังกฤษเนี่ยซื้อกลับไปเนี่ยสี่ห้าแพ็คเพราะเขากลัวว่าโปรนี้มันจะไม่มีอีกแล้วสามแถมหนึ่ง
ค่ะ อ๋อใช
ถ้าสามแถมหนึ่งเนี่ยพี่จะบอกอะไรให้นะมันตกกล่องละไม่กี่ร้อยจริงๆแล้วคุณผู้ชมเนี่ยซื้อกล่องหนึ่งเขาก็ขาย
่ อ๋อ อืมอืม
แต่เวลามันมันกินแล้วมันติดเนี่ยมันติดหมายความว่ามันจะต้องกินคนเราเวลามันกินของพวกมันต้องกินต่อเนื่อง
ค่ะแม่
มันพอมันเริ่มจะหมดแล้วเนี่ยเวลาเขาจะส่งอะไรเงี้ยมันจะเสียเวลา
อ่าจริงมันขาดตอน
เขาก็เลยจัดโปรมาให้คุณผู้ชมเป็นสามแถมหนึ่ง
ค่ะแล้วโปรนี้ไม่ได้มาบ่อยๆด้วยนะคะโปรนี้ถึงสิ้นเดือนนี้เท่านั้นซื้อสามกล่องแถมฟรีหนึ่งกล่องในราคาเพียงแค่ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ บาทสนใจต้องรีบโทรเลยค่ะ ศูนย์ แปด เก้า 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 ห้า หก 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 เก้า ย้ำนะคะ ศูนย์ แปด เก้า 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 ห้า หก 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 เก้า ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวช่วงหน้าคุณผู้ชมนะฮะนี่เลยนะครับแจ้งความจับอีกเรียบร้อยนะฮะสำหรับสองบิ๊กแกรมมี่นะสองข้อหาเลยนะฮะเมินคำสั่งนะฮะแล้วก็เล่นคอนเสิร์ตที่บิ๊กเมลเทนนะฮะแล้วก็เป็นเรื่องเป็นราวเกี่ยวโยงเกี่ยวกับการเมืองการเมืองเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะจนเขาบอกว่าเอาแล้วเทศกาลอื่นๆไม่เห็นโดนปิดเลยทำไมบิ๊กเม้ลเทนมาปิดแค่บิ๊กเมลเทน
โอ ใช่
ที่เทศกาลเดียวมันก็เลยถกกันเกิดขึ้นในโลกโซเชียลรายละเอียดเป็นยังไงเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาคุยกันต่อครับ
ค่ะ